สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ตลกดังไม่สนรถทัวร์อาสาลุยชายแดนไทยกัมพูชา ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตลกดังสำหรับคิงก่อนบ่าย หรือณภัทรชุ่มจิตรี เจ้าของวลีแสบๆคันๆ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ณภัทรคิงก่อนบ่ายชุ่มจิตรี พร้อมระบุข้อความว่า ผมนายณภัทรชุ่มจิตรี ชื่อเก่านายไพฑูรย์ชุ่มจิต จบรดปีสามพร้อมเป็นกำลังพลสำรองครับ ยิงปืนเป็น มีปืนสั้นส่วนตัว ไม่สนรถทัวร์เพราะโดนมาเยอะ พร้อมทั้งยังเสนอตัวขึ้นแนวหน้า เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เหล่าทหารกล้า ด้วยการจัดกิจกรรมสันทนาการ สร้างรอยยิ้มและพลังใจ โดยบอกชัดว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสามารถทำได้ในฐานะพลเมือง ทั้งนี้ยังโพสต์ภาพถือปืนระบุว่า ใครราน ใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจขาดดิ้น ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ